ครับสวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู นิทรรศการอันหนึ่งที่ River City นะครับ บริเวณชั้น2นะฮะ แต่ผมยังไม่ทราบว่าเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับอะไร แต่ว่ารู้ว่าเป็นศิลปิน 4 ท่าน ที่จะมาแสดงงานในชุดนี้นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในจะมี งานของศิลปินท่านใดบ้าง แล้วไปดูผู้จัดว่าใครนะครับ ลองเชิญเข้ามา สวัสดีครับพี่ชัยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ พาผู้ชมมาดูว่า
อ๋อ
เฮียชัยจัดงานอะไรอีกแล้วเนี่ย
งาน
นะว่างานเทศกาลนี้มีใครบ้างอะไรยังไงทำไมถึงจัดนิทรรศการเนี่ยครับ
จริงๆเป็นงานที่เคยคุยกับนายดีไว้ว่าจะจัดกันเดือนพฤษภา
อืม
แล้วก็นายดีก็ชวนให้ผมมาแสดงงานด้วยผมบอก
อ่า
งานมันเซรามิกเราไม่ใช่ศิลปินเราไม่กล้ามาแสดง
อ่า
ก็เลยบอกว่า ดีมาแสดงเถอะเดี๋ยวผมหา
ศิลปินท่านอื่นมาบ้าง
ศิลปินมาช่วยแจม
มาช่วยแจมนะอืม
ให้มันสนุกสนุกหน่อย มัน
เป็นงานธีมเกี่ยวอะไรครับคราวนี้
ธีม
ธีมงานคราวนี้
ธีมลำบากเลย
ธีมลำบาก
เพราะว่าธีมมันไม่มีแล้วงานมันแต่ละคนมันจะมี
อืม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละคนนะ
มัน ใช่มันต่างคนต่าง ทำ
ครับ
แต่ว่ามันน่าสนใจตรงที่ พอมาคุยแล้วเฮ้ยน้องนี่มันมาจาก
แต่ละที่
ศิลปินสี่คนมาจากสี่ภาคเลย
อืม
มาจากสี่สถาบัน
อ๋อครับครับ
มารวมกันก็สนุกดีเหมือนกับว่าเล่น
ครับ
เล่นอะไรแบบที่มัน ไม่ต้องคิดมาก
อืม
ก็เลยคิดว่าชื่อมันแบบเอาแบบกลางๆแล้วกันเป็น
ครับ
The Mini
อืมอ๋อ
Signature
mini signature
ครับผมว่าเคยจัด Signature มาก่อนแล้วเคยจัดงานใหญ่มาแล้ว
ครับ อ่า
ก็เลยจัดเป็นงานเล็กๆผ่อนคลายดีกว่า
อืม แต่ดูเท่าที่ดูนี่มีความหลากหลายนะฮะไม่ใช่
ครับ ก็ให้มันเหมาะกับห้องนะครับ
นะอย่าง ครับอืม
ขนาด ขนาดของงานศิลปินให้มันพอๆกับห้อง
อ่า ครับ อืม
ที่มันพอจัดได้
อยากให้เฮียชัยพา แบบพามารู้จักกับศิลปินหน่อยดีไหมครับว่าศิลปินแบบว่าคนไหนยังไงมีที่มาที่ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ ศิลปิน ตอนนี้มี3 คน
อ่า มีไหนดีแสดง
แต่ ในดีมอยู่ที่ออสเตรเลียซิดนีย์เพราะเขาไปแสดงงานอยู่ที่นั่น
อ๋อครับ ครับครับ
เขายังไม่กลับ
เนี่ยอย่างงานของน้องคนนี้เนี่ยศิลปินอยู่ไหนครับ
แล้ว ศิลปินอยู่แถวนี้เดี๋ยวไปชวนมา
ศิลปินอยู่แถวนี้ อ๋อ
มาเชิญเลยครับ
เชิญครับเชิญครับ
น้องแอป
อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหศิลปินสวยนะเนี่ยไม่ใช่
น้องแอป มาครับ
ศิลปินเป็นคนที่ไหนที่บอกสถาบันอะไรนะหลายสถาบัน
จบจากเพาะช่างแล้วไปต่อที่ศิลปากร
อ๋อใช่ไหมครับ
ต่อทฤษฎีศิลปากร
อืม ชื่ออะไรครับโทษทีครับ
ชื่อแอดวรัญญาค่ะวงเตยค่ะ
อ๋องานดูน่าสนใจมากเลยนะมีความเป็น old master อยู่ในลักษณะงานเนาะมีความคลาสสิก
ค่ะคือจะใช้เทคนิคแบบโบราณนะคะก็คือเขียนสีน้ำมันลงบนแผ่นอลูมิเนียมค่ะ
อืม ครับ
เพื่อให้ยืดอายุการรักษางานได้ ยาวนานมากขึ้นแล้ววิธีการคิดงานของแอปก็คือจะใช้
อืม อืม
รูปแบบของ surrealist เป็นแนวตั้งแล้วก็แบบว่า
อืม อืม
ใช้แบบว่าแนวคิดค่อยๆใส่แนวคิดเข้าไปในแต่ละภาพ
อืม มีเห็นสเก็ตแบบเคยเห็นแล้วมีงาน drawing แบบว่าสเก็ตกว่าจะได้แต่ละชิ้นขึ้นมานี่มัน
เพราะว่า
น่าสนใจ
เป็นคนที่กลัวการขึ้นงานจริงก็เลยต้องทำสเก็ตให้
อืม สมบูรณ์แบบก่อน
สมบูรณ์แบบก่อนค่ะ
อืม
แล้วถึงจะมาขึ้นงานจริงจึงมีงาน drawing ค่อนข้างจะเยอะมาก
อืมแต่ผมมองย้อนกลับไปเนี่ยพอฟังมาพูดแล้วเนี่ยมองย้อนกลับไปที่ขบวนการในการสร้างงานนะต้องแบบไปซื้อแผ่นอลูมิเนียมมาบางคนก็จะซื้อแบบเป็นสำเร็จรูปมา
ใช่ ค่ะ
แผ่นของน้องแอปนี่ทำแบบว่าเอาแผ่นอลูมิเนียมเองแล้วก็มาขัดอะไรมีขั้นตอนยังไงบ้างเล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ซื้อแผ่นเพียวๆมาเลยค่ะแล้วก็มาขัดกระดาษทรายแล้วก็ลงเกสโซ่ทำอย่างเงี้ยซ้ำๆกันประมาณ5-6ชั้นนะคะถึง
ใช่ อืม ครับโห
จะเอามาเขียนใช่ใช่ค่ะกว่าจะใช้ทำงานชิ้นหนึ่ง
กว่าได้มาใช้ทำงานชิ้นหนึ่งนะอืม แล้วเวลาทำเสร็จปุ๊บ drawing ลงไปยังไงก็คือปกติเป็นเกโซขาวปกติใช่ไหม
เออ เป็นเกสโซ่ขาวปกติค่ะแล้วเราก็เอาสเก็ตงานเนี่ยเราก็
อืม
draft ปกติแต่ว่า draft จากงานของเราใช่ไหมคะ
อืม อืม
พอลงเส้นด้วยสีอะคริลิกก่อน
ครับอ่า
แล้วก็ ลงพื้นชั้นแรกให้บางๆแล้วถึงจะเขียนทับชั้นขึ้นไป
อืม เขาเรียก under painting ใน
ใช่ใช่ใช่
ของ process ของสีน้ำมันนะอืม
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เขียนทับชั้นขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงขั้นตอนสุดท้ายจะค่อนข้างใช้เวลาที่ต้องให้สีน้ำมันแห้งสนิทเลยถึงจะถึงขั้นตอนที่จะเคลือบได้
อืม อืม อืมเพราะจริงสูตรของสีน้ำมันมันมีแบบมีหลาย
งานก็เลยใช้เวลา
layer นะเป็น step ชั้นหนึ่งสองสามลงไปแบบ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะค่ะ
อืม เคยเขียนบนผ้าใบมาก่อนแล้วมีความแตกต่างยังไง
เออ เออเริ่มแรกเลยแอปเขียนบนกระดาษมาก่อน
อืม
พอเขียนบนกระดาษมาก่อนแล้วเราชอบงานที่
เขียนบนกระดาษนี่เป็น
เป็น
สีน้ำมันบนกระดาษหรือว่าสีน้ำหรือสี
มีทั้งสีน้ำสีน้ำมันสีอะคริลิกค่ะบนกระดาษแล้ว
เอ่อ อืม
เราชอบพื้นผิวที่เรียบ
อืมอืม
แล้วเราก็ย้ายมาเขียนบนผ้าใบ
อืม
พอมาเขียนบนผ้าใบแล้วเรารู้สึกว่าผ้าใบมันมี texture
มีผิวอยู่อืม
ค่ะมันไม่เหมือนกระดาษเราก็เลยหาพื้นผิวที่เหมาะสำหรับ
อืม อืม
งานของเรา
เป็นการแก้ปัญหาเพราะเพื่อที่จะให้ได้งานที่เราต้องการ
ใช่ค่ะแล้วก็งานเราจะได้ยืดอายุการ
อ่า อืม
อยู่ได้นานใช่ใช่ค่ะ
ได้นานด้วยเออ อืม โอ้น่าสนใจนะแบบว่าแต่ว่าดูแต่ละชิ้นงานนี่แบบว่ามันมีแนวความคิดแต่ละชิ้นแตกต่างกันไปเรื่อยเนาะ
ใช่ใช่
มีสัญลักษณ์บางอย่างมีนกที่แบบนั่นที่ผมเห็นเนี่ยทำไมนกต้องมีไขลานเนาะแล้วมีเข็มปักลงไปเป็นรูปสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยเนาะอืม
คือแอปเป็นคนชอบคิดงานจากแบบ ข้อคิด ข้อคิดการใช้ชีวิต ในแต่ละวันของเราสมมติเราตื่นขึ้นมาเราเจอข่าวอะไร
ครับ
สักอย่างเราก็ได้แง่คิดมาเราก็เขียนไว้แล้วเราก็ไปทำสเก็ตใช่ไหมคะ
อืม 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 อืม
แล้วในงานแอปก็เลยจะมีเรื่องแฝงเรื่องแง่คิด
ครับ
เข้าไปแล้วก็มีสัญลักษณ์ ที่ซ่อนไว้ให้เป็นข้อคิดอะไร
อืมลองยกตัวอย่างอันนี้มันแบบยังไงครับชิ้นนี้
อย่างเช่น ชื่อชิ้นนี้จะชื่องานว่า
อ่า
Hard Work ค่ะก็คือที่เขาจะพูดว่าการทำงานหนักนี้ก็คือ
อืม อืม
การทำงานหนักให้ได้ค่าใครก็จริงแต่คนอื่นเนี่ยเราจะทำไปเพื่ออะไรอย่างเช่นเข็มที่ทิ่มแทงสตรอเบอรี่อยู่อะไรเงี้ยก็คือมันเหมือนเรา
อ๋อ อืม มันเป็นหัวใจหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ค่ะเป็นหัวใจที่เรา
แทนสัญลักษณ์
เรากำลังทำงานอะไรเนี่ยเหมือนนกที่โดนใส่ร้ายก็เหมือนสิ่งที่เราโดนบังคับให้ทำอะไร
อืม อืม อื มอืมอืม
ค่ะเป็นอย่างนั้น
แล้ววันหนึ่งนี้ทำงานใช้เวลาทำงานนานไหมครับทั้งวัน
ทั้งวันคือจะตื่นกิจวัตรประจำวันก็คือเริ่มทำงานตั้งแต่ 10 โมง
อ่า เออ
จนถึงแบบเย็นกินข้าวเย็นแล้วก็กลับมาทำงาน
อ๋อ โอ้โห
จนนอน
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะ
วันวันไม่ดูอะไรเลยนะทำงานอย่างเดียววาดรูป
<laughs> ใช่
ไม่ใช่
ว่า
ครับ
ใช้แรงงานเขาเยอะไปไหมเนี่ย
อยู่
ผมไม่ได้ใช้ครับน้องก็ทำเอง
ไม่ใช่ <laughs> แต่ต้องทำจริงนะเนี่ยมีระเบียบคือมีระเบียบวินัยสูงมากนะเป็นศิลปินที่ต้องมีระเบียบวินัยสูงนะ
ครับ ตอนไปเจอเขาก็
ทำงานออกมาได้ขนาดนี้
ดูเป็นคนน้องเป็นคนขยันนะดูจากงานก็เลย
อ่าอ่า
เออน่าสนใจครับ
อืมครับ
ชวนมาทำงาน
อืมโห
เปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อย
ที่สายตาของ curator นี่สำคัญนะมาจับจ้องเหมือนเป็นดารานะแล้วก็ดึงตัวมาสร้างงานได้นะ
ก็
อืม
คือลุงชัย
อืม
ลุงชัยจะใช้
ครับ
สอนในเรื่องของวิธีคิดอะไรเงี้ย
อ่า
แบบที่เราแบบทำขยันอย่างเดียว
อืม
เราบางทีเราก็ลืมคิดไปหรือเรา
อ่า
ไม่กล้าที่จะลดทอนอะไรอย่างเงี้ยก็มีลุงชัยช่วยเสริมช่วยบอกว่าทำอย่างนี้อย่างนี้
ครับครับอืม อืมแต่ว่าเป็นการเน้น อย่างเงี้ย space กับฟอร์มได้ชัดเจนเนาะอืม
ใช่ใช่ค่ะกลายเป็นเราคิดให้เยอะแล้วก็ทำให้น้อยแต่ว่าเราพยายามสื่อเรื่อง
อืม อ่า อืม ครับ
คุณภาพ
space ก็จะเป็นแบบว่าสีโทนดำดำน้ำตาล
ใช่ ก็เป็นการยึดความเข้างานแบบ
อ่า
โบราณแบบคลาสสิก
อ่า ครับครับอืม แล้วแต่ละชิ้นนี่มันเป็นยังไงมีใช้เวลานานแค่ไหนคิดอะไรยังไงเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแถมยังเล่าเรื่องด้วยนกค่ะ
อ่า
เหมือนเป็นใช้นกเป็นตัวสื่อสารกับคนดู
ครับ
ค่ะแต่ละชิ้นก็จะสอดแทรกเรื่องราวแล้วแอปจะ มีข้อคิดหรือว่าการเขียน
อืม
อยู่ในตัวเพื่อเล่าเรื่อง
อืม ต้องแบบว่าจดบันทึกอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมอืม
ใช่ ใช่ค่ะตอนทำสเก็ตเราจะมีบันทึกไว้พอเรา เสร็จงานปุ๊บเราก็เอาบันทึกนั้นมา
อืม
ถ่ายทอดให้คนผู้ชม
อ่า
ได้อ่านด้วย
ครับอืมน่าสนใจ มาก แล้วที่ โทษที่บ้านนี่อยู่ทางด้านทางใต้ใช่ไหม
ใช่ค่ะสุราษฎร์ธานีค่ะ
อยู่ราชธานี
คีรีรัตน์นิคม
แล้วอธิบายให้ผู้ชมฟังที่บ้านฟังเมื่อกี้เล่าให้ผมฟังนี่อยู่ในป่าเลยเหรอหรือว่ายังไงแบบว่า
คือใช่ค่ะแบบอยู่ในสวนปาล์มแล้วก็
สวนปาล์มเป็น
สวนปาล์มที่บ้านที่ทำงานนะคะเป็นสวนปาล์มก็เป็นบ้าน
อ่า เป็นเศรษฐีนีทางภาคใต้หรือเปล่า
เอ่อ
อ๋อ <laughs>
<laughs> ค่ะแล้วก็
อยู่ในป่าสวนปาล์ม
ใช่แล้วก็คือไม่มีอะไรให้เรา ไป นอกลู่นอกทางได้ใช่ใช่ก็เลยมีเวลา
กวนใจกวนจิตใจ สิ่งแวดล้อมดีนะ
ก็เลยมีเวลาอยู่กับงานนี้
เพราะว่างานออกมาแล้วมันมีอารมณ์ที่นิ่งมากๆคือดูมีสมาธิอ่ะเป็นคนไม่ใช่แบบว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ทำแล้วมันวอกแวกอ่ะมันมีความรู้สึกอย่างนั้นนะเหมือนอยู่ในถ้ำแล้วก็ทำงานอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ ประมาณประมาณนั้นนะประมาณนั้น
ศิลปินคือต้องแบบว่ากักตัวเองอยู่อ่ะ
คือปี ใช่ค่ะก็ปีหนึ่งแบบว่ามีงานแสดงถึงจะขึ้นมาอารมณ์จะลง
ครับ อยู่กับตัวเองมากนะเนี่ยใช่ไหม
ทำ มากเกินไป
มากกันไป <laughs> มากกันไปดีนะถ้าแบบไม่เอามีงานศิลปะเนี่ยมาเป็นตัว ส่งเสริมนี่แบบ
ช่วยพยุง
เพี้ยนไปแล้วเหมือนกันนะคนเรานะ
คุยกับตัวเอง
จ้า สำคัญศิลปินต้องหมกมุ่นเนี่ยกับตัวเอง มันถึงออกมาได้อย่างนี้นะ มีส่วน
อยู่กับตัวเองมากเกินไป
ใช่ใช่แต่ไม่เป็นไรนี่มันออกมาได้ดีมากเลยอ่ะใช่ไหม ครับครับมีอะไรทิ้งท้ายไหมเอ่ยเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์คนอื่นบ้างแล้ว มีอะไรทิ้งท้ายไหม
ฝากนิทรรศการด้วยนะคะของพี่ๆยังมีพี่ๆศิลปินอีก3คนงานน่ารักมากค่ะ
ฮะ อืมอืม อ่า
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่า ครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์ศิลปินท่านอื่นต่อเนี่ยเนาะ เป็นศิลปินชายแล้วเนี่ยเมื่อกี้ศิลปินสาวแล้วคุณเก่งเลยใช่ไหม คุณเก่งนะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
มาอยู่ที่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวรบกวนนิดนึง
ผม
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คุณเก่งกาจใช่ไหมฮะ
ครับ ชื่อเก่งครับ เก่งเฉย
เก่งเฉยๆอ๋อเพิ่งเคยเจอในตัวจริง
ๆครับผม ยินดีครับ
เป็นงานชุดไหนบ้างเนี่ยที่มาแสดงเนี่ย ที่เป็นชุดนี้
มีด้านนี้ครับสองชุดแล้วก็สองรูปแล้วด้านนี้อีก
อ๋อ อ่า ครับ อืม
ห้าครับผม
ครับ อืม
ที่ใส่กรอบนี่จะเป็นเซตแรกเซตเดียว
มี อ่า
แล้วก็ที่เป็นจุลหลักนี่ก็จะเป็น
อ่า ครับเดี๋ยวเราช่วยงานกันนะ มีสัญลักษณ์เป็นรูปหัวกะโหลกทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
คิดถึงอะไรฮะ
ส่วนตัวชอบ
อ๋อชอบหัวกะโหลก
ก็คือว่า setting อ่ะมันคือว่า ผีตัวเนี้ย
อืม
อยู่ในป่าใหญ่ อยู่ในป่าที่ลึกมาก
อืม ครับ
ว่าอยู่ด้วยความเงียบเหงาตัวเดียว
อืมอืม
แล้วก็วันหนึ่ง ก็มีอีกามาทำรัง
อืม
ต้นไม้ต้นหนึ่ง
อ่า
แล้วอีกาตัวนั้นก็ ก็ฟักไข่มาเป็นลูกกา
อืม
แล้วเจ้าผีน้อยตัวเนี้ยก็แอบมองอยู่ทุกวันทุกวันจนกระทั่ง ก็ค่อยๆเข้าไปหา
อ่า
แล้วก็เจ้าตัวนกก็เริ่มสงสัยแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
อ่า ครับ
จนวันหนึ่งก็กลายเป็นเพื่อนกันนะฮะแล้วท้ายที่สุดก็คือต่างฝ่ายก็ต่างเป็นฝ่ายให้ก็คือว่า
อืม อืม
เจ้านกเนี่ย
อืม
ก็ ไปลดความเหงาให้กับเจ้าตัวผี
อืม อ่า
ส่วนเจ้าตัวผีก็กลายเป็นผู้ปกป้องให้กับเจ้าตัวนกนะฮะ
อืม อืม
ป้องกัน ทั้งฝนทั้ง
อ่า
แม่กาเหว่าที่จะแอบมาฟักไข่อะไรอย่างเงี้ยฮะประมาณนี้ครับผม
อ่า อ่า สนุกดีนะเนี่ยดู น่ารักอ่ะมันมีความจะเรียกว่านะ คือหัวกะโหลกดีบางคนเขียนแล้วดูน่ากลัวแล้วแต่นี่ดูน่ารักนะถึงว่าสีสันอาจจะเป็นเพราะสีสันต่างๆนะจับเรื่องราวยังไงเข้าไปด้วย
ครับ ด้วยครับ ก็คือว่าตอนแรกอะภาพก็จะเป็นแรกแรกแรกๆนะฮะก็จะทำเป็นอย่างเงี้ยก็คือว่า
อืมอ๋อโทนสีอย่างนั้น อืม
งานจะค่อนข้างหนักนิดนึงเพราะว่า
อ่า
ตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเหงา
อ๋อ
เครียด
อ๋ออยู่กับบ้านคนเดียว
ใช่
ไม่มีใครคุยด้วยเลยส่วนมากศิลปินเป็นแบบนั้นนะไม่อยู่
ใช่ ใช่ แล้วก็วันหนึ่งพอมาเจอนกใช่ไหม
อ่า
พอนกฟักออกมา
อ๋อมีเพื่อนขึ้นมาอ่า
ก็เริ่มมีความสุขมีความเพื่อน ความ
อ่า
มีเพื่อนมีความร่าเริงแล้วคราวเนี้ยอารมณ์เปลี่ยนละ
อ่า อ่า ครับ
เปลี่ยนปุ๊บก็กลายเป็นแบบนี้
อืม
ก็จะสนุกขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
อ่าอืม แต่สีสันก็พอมันปุ๊บมันก็ลดโทนของ background สีโทนเป็นพาสเทลขึ้นมา
ความ ความเครียดออกไป ใช่ครับใช่
อ่าแล้วเป็นคนชอบ อันนี้คือประสบการณ์จริงที่มาเอาแบบว่า
แว้นครับ
แว้นอ๋อเป็นเด็กแว้นนี่คืออ๋อ
ใช่ครับวัยรุ่นหน่อยมีอารมณ์ที่คิดถึงตอน
อ่า ยังไงฮะเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึงน่าสนใจนะ
ก็เป็นบรรยากาศของช่วงหนึ่งของวัยรุ่นนะครับที่ทุกคนก็อยากจะมีความท้าทายอยากมีความ
อ๋อ อ่า
อยากเอาชนะอยากโชว์หญิงโชว์สาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า อ่าโอ้โหนี่จากประสบการณ์จริงนะเนี่ย
ใช่แต่ว่ามันก็แลกอ่ะอาจจะ
<laughs> ความเสี่ยงอ่าอืม
อุบัติเหตุความเสี่ยงอะไรเงี้ยก็เลย สื่อมาเป็น
ก็เลยเอาไปถ่ายทอดเนี่ยนะ
ใช่
เดี๋ยวผมไม่ชอบผมก็กลัวการขี่มอเตอร์ไซค์นะ
ครับ
ผมเคยขี่ครั้งนึงอะผมจะเล่าผมสตาร์ทปุ๊บมันพุ่งไปเลยอ่ะผมเลิกเลยผมเลิกขี่
อ๋อ ครับผม
ไม่ขี่เลยผมเลยเอาผมมันแรงเลยคือเราปะทะแรงเครื่องจักรไม่ไหวไง
ครับ
แต่ว่าพอดูเนี่ยเดี๋ยวผมไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วอย่างนี้ <laughs> เป็นการแบบว่า ความเอาความรู้สึกที่เราอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์บ้าง
ครับผม
อ๋อมีเนี่ยไงก็มีหมีมีอะไร
อันนี้ก็คือเห
น้องหมีน่ารักเลย
มือนตอนที่คิดถึงตอนที่เราเป็นเด็กก็คือเราขาดความรักก็คือว่า
อืม อืม อ่า
ภาพทั้งหมดเนี่ยก็ present มาจากตัวของเราเองที่เราขาดความรัก
อืม อืม อืม
ตอนเราเป็นเด็กนะฮะ
อ่า
เหมือนประมาณนั้น
อ่า
เราถึงแม้ว่าเราอาจจะได้นู่นได้นี่ทุกอย่างแต่ว่าความรักจริงๆเราไม่ได้
อ่า คือความรักในเชิงไหนครับคืออ่ะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าเป็นครอบครัวจากนี้
ความอบอุ่นอะไรเงี้ย เป็นครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์
อ่า
อารมณ์ประมาณอย่างนี้ถูกฝากไว้ใช่
มันสำคัญนะ และดีนะที่ได้เอามาออกในงานศิลปะเนาะ
ครับผม
อืม แล้วทำไมเนี่ยดูสีโดยรวมเนี่ยเป็นแบบโทนแบบ แฟนตาซีหน่อยแบบการ์ตูนการ์ตูนนิดนึงแต่พอมาที่ portrait ของ หัวกะโหลกอย่างเงี้ยทำไมดูแบบจริงจังดูเคร่งขรึมมาก
ก็เป็นความคิดของตัวเรานะที่ตั้งแต่เราเป็นเด็กเรารู้สึกงั้น
อ่า อืม อืม
แม้กระทั่งแม้ว่ารอบข้างอ่ะมันจะมีครบมีพร้อม
อืม
มีอะไรหลายๆอย่าง
อืม
ที่เขาคิดว่ามันครบแล้วพร้อมแล้วแต่จริงๆเราไม่มีอะไรเลย
อืม ไม่ค่อย อ๋อเป็นภาวะส่วนลึกเนาะ
ใช่ครับ
อืม แล้วศิลปินนี่อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ตอนนี้อยู่นนทบุรีครับ
อ๋ออยู่นนทบุรีอ๋ออยู่บ้านสวนไหมหรือว่า
ใช่ใช่ ไม่สวนครับไม่สวน
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ก็เป็นหมู่บ้านปกตินะครับ
อ๋อตอนนี้ที่แพงแล้วนะ <laughs> อ๋อ
ใช่ครับใช่ <laughs> โชคดี
คือนะผลงานเราเนี่ยก็5-6ชิ้นนี้ใช่ไหมครับกับสองชิ้นนะ
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
มีอะไรจะฝากทิ้งท้ายครับ ฝากทิ้งท้ายกับว่า
ก็ ไม่มีอะไรมาก
อันเนี้ยว่าจะยังไงว่าจะทำงานต่อยังไงบ้างมีอะไร
อ๋อแน่นอนครับก็
มา มีโปรแกรมต่อไหมอะไร
ฝากผลงานแล้วกันว่า
อ่า
ก็ตอนนี้ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็หวังว่า
อืม
จะพยายามพัฒนาตัวเอง
อืม
ให้มากขึ้นต่อไปอะไรเรื่อยๆอะไรประมาณนี้
ต้องขอบคุณเฮียชัยนะเนี่ย มาช่วยเจรไนศิลปินนะเป็นเพชรเป็นพลอยนะ
ใช่ครับต้องขอบคุณ มากๆครับ คือ เฮียชัยช่วยผมมากครับทั้งเรื่อง
ช่วยทุกคนแหละนะวงศิลปะ
ทั้งเรื่องไอเดียทั้งเรื่องการ ปรับทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
แลกเปลี่ยนกันเนาะมีการแลกเปลี่ยนคุยกัน ได้ได้โอเคงั้นเดี๋ยวผมลองผมจะคุยกับศิลปินอีกท่านหนึ่งศิลปินรูปหล่อนะเขาลูกอ่อนด้วย
ครับผม ขอบคุณครับ
เสื้อตลอดเสื้อเขาจะหล่อตลอดนะเนี่ยผมอิจฉาเขานะเนี่ย
โอเคเชิญครับผม
นะ
ได้ครับ
ขอตัวนะ
คุณไปซื้อเสื้อผ้าที่ไหนมาเนี่ยนะ
ภรรยาเลือกให้ครับ
โอ้โห มีภรรยา เด็ดดีมากเลยเนี่ย
ครับ
โอเค
ครับผม
แล้วในงานนี้นี่คือ ยังไงนะฮะ
มันเป็นงานชุดเก่าของผม
เดี๋ยว ติดนิดนึง
สมัยปีที่แล้วนี่ผมคิดจากงานที่แบบว่า ทำเกี่ยวกับเสือ
อ่า
ทีนี้ผมก็เลยอยากจะทำแบบงานแบบออกมาเป็นคู่กันคือเลยเอาเรื่องกระต่ายมาคู่กับเสืออะไรเงี้ย
อืม
โดยใช้เด็กเป็นตัวล่อเด็กอ้วน
เด็กนี่เป็นอะไรจากลูกสาวตัวเองไหมหรือว่าการเล่นอะไรเกี่ยว
เปล่าผมเป็นคนชอบแบบเด็กอยู่แล้ว
อ๋อเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กตลอดอ๋อ
ยิ่งเด็กอ้วนนี่ผมยิ่งชอบ
อ๋อ
มองว่าดูเป็นความสมบูรณ์ครับ
อืมเพราะว่าชุดแรกๆคือชุดนั้นแบบว่าทำเกี่ยวกับ
ใช่บุคคลสำคัญนะครับ
เด็กเกี่ยวกับ น่าสนใจนะ
อ่ะ
เราลองไปเล่าเรื่องรูปนั้นหน่อยเพราะผมรู้ว่าผมรู้จักคุณเนี่ยชื่อซ้อนนี่คุณก็บอกว่าคุณศิลปินที่ชื่อซ้อนนะ
อ๋อ อันนี้เป็นพระเศษของอีลอนมัสก์ที่ผมออกแบบมาแบบว่าให้ดูเป็นเด็กที่แบบว่ามีจินตนาการมีแบบ
ชัยณรงค์กองกลิ่น อืม
ความทันสมัยอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยเขาเลย มีความคิดแบบอยากจะ ท่องอวกาศอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ
อ่า
ก็เลยออกแบบมาให้แบบเล่นกับกรอบด้วยให้มีแบบ
อืม
มีการทะลุ
อืมมีการเชื่อมต่อกันต่างๆอืม
ของกรอบออกมาด้วยครับครับใช่ ให้ไม่ใช่แบบให้เป็นแค่กรอบอย่างเดียวให้เป็นตัวงานด้วย
อ่า อืม
ครับ
หน้าตาฝรั่งฝรั่งนี่เป็นใครหรือเปล่ามี
อีลอนมัส
อีลอนมัสก์ตอนเด็กๆนี่ใช่ไหมโอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย แนวความคิดนี่ย้อนเออเป็นเด็กอัจฉริยะนี่เองนะ
จะออกแนวเซอร์
อืมไอเดียดีมากๆเลยพอปุ๊บมาเป็นงานจิตรกรรมเพราะผมนึกว่าผมเป็นจิตรกรรมของชัยณรงค์เนาะ
ครับ
สวยเชื่อซ้อนสวยเชื่อซ้อนนะแล้วก็มีทำไมหน้าตาเป็นสีชมพูแสดงอะไรเนี่ยหน้ากากเด็กใส่สีชมพูนี่ความ
ความรักครับ
สีพาสเทลความรักนะอืม
ใช่ใช่ อยากให้ดูแบบสดใสหน่อยงานศิลปะ
อ่า อืม
งานที่เก่าๆเป็นแบบเนื้อบรอนซ์แต่นี่แบบเป็นไฟเบอร์อยากให้ดูแบบ
อืม ไฟเบอร์
สีสวยๆหน่อย
อืม แล้วเห็นได้ข่าวว่าเฮียชัยจะจัดเดี่ยวให้ ฝากไว้ก่อนไหมฝากไว้ก่อนไหมนิดนึงนะ
ใช่ ฝากไว้เลยฝากไว้เลยครับ
ฝากแล้วมี
ก็มีงานเดี่ยวแต่ว่า
กำหนดการต่อยังไงนะ
ยังไม่ทราบว่าจะจัดเมื่อไหร่ผมรอให้ศิลปินมีงานพอสมควรก่อน
อ่า อ่า
ครับให้เก็บงาน
แต่ว่าเฮียชัยอย่าไปขายทั้งหมดสิ
ผม
พอขายทั้งหมดก็ไม่มีงานอ่ะ
ก็ทำไงได้
ฝากด้วยนะครับ
คนจัดก็จนคนก็จน
แหมเสียด้วยนะ โอเคแล้วเฮียชัยศิลปินขายคนเดี๋ยวเฮียชัยต้องมาเล่าให้ฟังนิดนึงว่า อะไรของพี่นายดียังไงนะเดี๋ยวชัยลง
พี่ในดี
ขอมานิดนึง เดี๋ยวเฮียชัยเล่าของพี่นายดีให้ฟังหน่อยแล้วกันเพราะว่าพี่นายดีไม่อยู่ นะฮะ
ในตอนนี้เขาแสดงงานอยู่ที่ ซิดนีย์ก็เป็นงานชุดนี้แหละไม่เวิร์กช็อปครับเป็นงานแสดงเลยครับ
ไปเวิร์กช็อปของเขาด้วยไม่อ๋อแสดงงานกันอืม
ก็ เขาอยากแสดงงาน
อืม
ที่นี่ด้วย
ครับ
ที่ในเมืองไทยด้วยผมก็บอกงั้นผมจัดให้เราคุยกันเดือนพฤษภาตั้ง
อืม อ๋อ
จริงๆต้องพูดว่าเป็นปีละแต่ว่าก็
ครับ
คนเดียวไม่ไหวแรงไม่พอ
อืม อืม
ก็เลยหา
หาพันธมิตรหาพันธมิตรอืม
ครูให้ครับ ก็งานเขาชุดนี้น่ารัก
นี่สีสันน่ารักนะเมื่อก่อนผมเห็นเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาล
เป็น เขา เขานั่ง paint มานั่ง paint เองนั่งทำเอง
อืม อืม
แล้วก็ก่อนไปครับจัดมามีประมาณสองชุด
อืม ครับ
edition ก็มีแค่8 ชิ้น
อืม
ผมว่างานแบบนี้มันเหมือนกับ นานๆหลุดมาทีครับเขาไม่ค่อยได้ทำ
อืม
ไฟเบอร์เมื่อก่อนนี้ทำแต่ดินเผาแล้วก็
เออ อืม
มาทำกับผมก็เป็นบรอนซ์
อ่า
แล้วก็ตอนนี้เป็นชุดไฟเบอร์เพราะบรอนซ์ค่าหล่อแพงเกินตอนนี้
อืม อืม แล้วทำสีน่ารักแล้วคล้ายๆเนาะอืมโอ้
เขา paint สีฮะ paint สี
เออ
paint สีเคลือบเอา
คือศิลปินนี่เขาอยู่กับเด็กเขาสอนเด็กอะไรอย่างนี้ด้วยมันก็เลยได้แรงบันดาลใจแบบนี้เนาะ
ครับ เขาเป็น เขาเป็นครูสอนเด็กอนุบาล
อืมครับ
ที่โรงเรียน พลอยภูมิอนุบาลพลอยภูมิ
ครับอืม เลยเห็น
การที่อยู่กับเด็กมีความ
เออมีความสุขนะ
มีผมว่ามีงานที่ทำมา
อืม
มัน สามารถดึงความเป็นเด็ก
อืม
ออกมาใช้ได้
มาเล่าให้ผมฟังบอกก๊อกงานเด็กทุกวันเลย
เขาเป็นเด็กทุกวัน จริงๆเด็กเป็นครูเขาไม่ใช่เขาเป็นครูเด็ก
อ่าเด็กครู <laughs> ได้อะไรดีๆจากเด็กการสอนเด็กนะ
ใช่ครับ
พฤติกรรมต่างๆมันก็เลยสอดคล้องมันเข้ามาในชีวิตความรู้สึกเขาเนาะ
ผมว่าทุกคนแหละมันเกิดการ สื่อกันไปสื่อกันมาชีวิตคนมันไม่ใช่ว่าใครสอนใครหรอก
อ่า ครับ อืมอืมครับ
ครูก็ได้จากเด็กเด็กก็ได้จากครู
อ่าอืมดูน่ารักนะดูสีสันด้วย
ผมชอบงานชุดแบบอย่างเงี้ยน่ารักน่ารัก
อืม อืม นี่แปลกใหม่กับเขามากเลยนะสำหรับผมที่ผมเห็นนะ
นะ
อืม
เป็นเกี่ยวกับเขาพาเด็กไปดูไปที่เขาใหญ่อะ
เอ้ามีเด็ก
แล้วไปเห็นตัวสัตว์สิ่งที่เขาก็จินตนาการต่อเลยว่า
กินข้าวเหนียวปิ้งเลย อืมเออ
ถ้าเด็กเป็น
เออ
บางที ในดีมันมีความคิด เรื่องเกี่ยวกับ
อืม
ความห่วงใยสัตว์อะไม่อยากให้คนไป กินเนื้อสัตว์ที่มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงไปกินเกิน
อืม อ่า
กินเรามีไก่มีปลา มีหมู
อืม
มีอะไรก็พอละ
ครับ
ไปรบกวนสัตว์ป่าอะไรมันมีความรู้สึกแอนตี้
อืม ใช่ใช่ใช่ศิลปินต้องมีความลึกซึ้งนะมีความคิดนะ
แล้วเขาฉลาด
อ่า
อย่างเช่นเด็ก
เนี่ยนี่
กับสุนัขชิ้นเนี่ย
เออ อืมอืม
มัน มีผู้ใหญ่คนหนึ่งเขามีสุนัขตัวเนี้ยเป็นสุนัขเขาแล้วแก่แล้ว
อ่า อืมครับ อืม
เขารักมากเขาก็อยากจะปั้นกลัวมันวันนึงมันตายก็จะปั้นเป็นที่ระลึกไว้
อืม อืม อ่า
ก็ ให้ผมแนะนำผมก็แนะนำในดีไว้ให้
อ่า
พอไปปั้นแล้ว ในดี สวยเขาชอบนะชิ้นนี้
อืม
ในดีบอกขออนุญาตมาทำไฟเบอร์ด้วยนะแล้วก็ปั้นตัวเองกำลังปั้นหมาอยู่อ่ะ
เออเออ
มันก็คือสะท้อนความเป็นจริงด้วยว่ามันมีความเป็นเรื่องจริงอยู่
อืม คือศิลปิน คือเอาชีวิตของเขาจริงๆออกมาเล่า
ครับ ใช่ครับ
แทนนะความหมายนะ
แต่ถ้าทุกคนไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันจริงๆมันคือไปปั้นหมาให้เขาจริง
อืม อ๋อ ครับ คือถ้าเราได้รู้เบื้องลึกของศิลปินนี่มาเล่ามันก็ทำให้งานมันมีอะไรมากขึ้น
ๆครับจริงๆลึกพอประมาณพออย่าลึกเยอะ ถ้าลึกเยอะ เดี๋ยวแย่
<laughs> เดี๋ยวคนไม่อยากรู้อะอาจารย์ <laughs> งั้นเฮียชัยกล่าวสรุป นิทรรศการนี้ให้ผมนิดนึงแสดงเมื่อไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ยังไงเนี่ย
ครับ นิทรรศการนี้เปิดตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาถึง 26 พฤษภา
อืมอืม
แล้วก็ เป็นนิทรรศการสี่ศิลปิน
ครับ
ก็อาจจะเป็น นิทรรศการกลุ่มที่ ปีนี้ คงจะไม่ได้มีนิทรรศการกลุ่มบ่อยๆจะมีครั้งเดียวก็เดือนครั้งต่อไปจะเป็นนิทรรศการกลุ่มเมื่อ ในเดือนตุลาคม
อืม
ในวันฮาโลวีน
อ่าฝากงานไว้เลยนะฝากงานเลย
ครับ อันนี้ฝากงานไว้เลยครับ ฮาโลวีนว่าฮาโลวีนเป็นงานที่ ทุ่มทุนสร้างมากปีที่แล้วสนุกแล้วก็ประสบความสำเร็จครับ
<laughs> อ่า ครับ
ปีนี้ก็หวังว่าจะสำเร็จกว่าเดิม
อืม
อีกเท่าหนึ่งครับ
<laughs> แน่นอนครับแน่นอนครับ
ก็
งั้นวัน
กำลัง จนอยากหาสตังค์เลย
<laughs> โอ้ยเฮียชัยจนนี่ไม่มีใครรวยแล้วเนี่ย <laughs> โอเคไม่พูดถึงจนแล้วพูดถึงอนาคตว่าเดี๋ยวรวยแน่นอนเฮียชัยจัดให้นะศิลปินมาอยู่กับเฮียชัยเยอะๆเนี่ยไปได้ดีทุกคนนะครับ
ครับ ผมเห็นจนกับตาผมทุกวัน
<laughs> งั้นเดี๋ยวก็
ครับ
เราก็ฝากกันไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยว ไว้ดู ให้มาชมงานอันนี้นะฮะ
ครับขอบคุณทาง
Work Art Work นะฮะ
Artwork ด้วยครับว่ามาช่วย
ครับ
ถ่ายช่วยประชาสัมพันธ์
เสนอนิทรรศการ
ครับขอบพระคุณมากๆครับ
มีอะไรดีเราเล่าสู่กันฟัง
ฝากนิทรรศการนี้ด้วยนะครับ
ครับครับ
มาช่วยผมอย่าให้ผมจนเลย <laughs> สวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณเฮียชัยมากครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเจอกันในคราวหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ